อีก
เพราะว่าตอนนี้น้องสาวกูฟ้ารุ่ง ท้อง
มึงยืนทำไมเฮ้ย
เฮ้ย มึงมีพิรุธแล้วนั่งลง
ตอนนี้น้องสาวกูยังไม่ยอมบอกว่าใครที่เป็นคนทำ กูจะให้โอกาส ทหาร ที่อยู่ใกล้ชิดกับกู ได้ยอมรับความจริงออกมา
อย่าล็อกแรกดิอย่าล็อกแรก
จากโทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
มึงเนี่ยล็อกแรก
ประหารชีวิตอาจจะเหลือแค่จำคุก
อะไร
ยอมรับมาแต่โดยดี
อย่าล็อกแรกดิ
ธาดา
พะยะค่ะ
ทำน้องสาวกูท้องหรือเปล่า
กระหม่อมฉันไม่ได้ทำพะยะค่ะ
ไอ้ยอดรัก
ผมฉันไม่ได้ทำพระเจ้าค่ะไม่มีแรง
มึงเอาแรงไปทำอะไรหมด
เป็นอะไร
อุ้มคน
เฮ้ย
โอ้มึงเนี่ย
ไอ้สักกริน
ไปแล้วไปแล้ว ไป หายไปทีทำไมแล้วเนี่ย
บุกนี้ไม่เคยเล่นที่ไหนเลย มีนัดด้วย
ยังไง
อะไรถามอะไรพระเจ้าค่ะ
กูถามว่ามึงทำน้องสาวกูท้องหรือเปล่า
ไม่ได้ทำพระเจ้าค่ะไม่ได้ทำ
สายัน
มาครับ
เฮ้ย
นึกว่าครูปรีชาเรียก
กูไม่ได้เช็คชื่อ
อ๋อเหรอ
กูถามว่ามึงทำน้องสาวกูท้องหรือเปล่า
ไม่ได้ทำ
แน่ใจ
แน่ใจ
กูถาม
ไม่ได้ทำไม่ได้เสียงดังต่างคนต่างพูด
แล้วมึงจะเสียงดังทำไม
หายแป้งฟุ้งหมดแล้วเนี่ยมึงเนี่ย
มึงมีพิรุธนะเนี่ยสายัน
กูไม่มีพิรุธตรงไหน กูไม่ได้มีอะไรสักหน่อยอะ
ไอ้เบลเบาเว้ยน้องใส่แว่นจะตายแล้วนะ ขำลวงเก้าอี้เมื่อกี้นี้
ขำแย่
ไม่มีใครยอมรับเสรี
เฮ้ยถามคนนู้นก็ไม่รับคนนี้ไม่รับทหารจากแถวหน้ากระดานเลขหนึ่งปฏิบัติไปเรายืน ยืนเลยยืน
อะไรเนี่ย
กูจะหาได้ใครทำผู้หญิงท้อง ยืนยืนยืน ทำไมไปยืนหัวแถวมึงอะ
ก็เรียงตามลำดับความหล่อไง โอ้โหถ้าเสียงขนาดนี้มาพี่กลับที่เดิมดีกว่า
เอาย้ายทำไมเล่า บอกเมื่อกี้หางแถว
หางแถวอยู่กลางๆดีกว่า
กิเลเลย
ถามว่าหญิงท้องหรือเปล่า
ไม่ได้ทำครับ